สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะวันนี้ก็จะเอาเทคนิคการทำสี Two Tone นะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะว่าทำยังไงวิธีการแบบไหนแล้วก็สีที่ใช้มีสีอะไรบ้างนะคะก่อนหน้านี้ Star เคยทำแบบกับหัวหุ่นนะคะหรือว่า Set Training Head นั่นเองนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่วันนี้เราจะทำแบบหัวนางแบบจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแล้วก็สีที่ใช้นะคะแล้วก็ผงฟอกนะคะมีแค่นี้เลยนะคะมีไฮโดรเจนด้วยนะคะอันนี้ลืมไม่ได้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆก็คือ bleach กับไฮโดรเจน 9% นะคะแล้วก็สีแบบที่เป็นโทนเนอร์นะคะกับ 1.8% แบบนี้นั่นเองนะคะง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะทำสีแบบไหนให้ตรงปกนะคะคลิปนี้มีคำตอบนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วก็กดติดตามนะคะถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะยังไงก็อย่าลืมที่จะดูแล้วสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะเอากระดาษมาจดๆนะคะสูตรที่สตาร์บอกสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะคะก็ลองตามไปดูกันค่ะ
และนี่นะคะภาพทางด้านซ้ายมือคือสีนางแบบที่ลูกค้าอยากได้นะคะและภาพขวามือนะคะก็คือสีที่สตาร์ทำให้ลูกค้านะคะผมนางแบบเดิมนะคะก็จะเป็นสีที่เป็นสีเข้มมากๆนะคะเรียกว่าสีดำนั่นเองนะคะอันนี้ไม่ได้ทำสีมาประมาณ1 ปีได้แล้วนะคะผมค่อนข้างที่จะยาวแบบนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งผมกันนะคะเดี๋ยวทำตามขั้นตอนแบบนี้ไปได้เลยนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะแบ่งผมให้เหนือ ใบหูนิดนึงนะคะแล้วก็แบ่งเป็น2ชั้นนะคะเราจะเว้นชั้นด้านบนไว้นะคะแล้วก็เราทำสีเฉพาะด้านล่างนั่นเองนะคะแบ่งผมเป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วผสมสีที่เป็นผงฟอกนะคะกับไฮโดรเจน 9% แล้วก็อย่าลืมที่จะผสมโอลาแพลกไปด้วยนะคะเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้ผมขาดนั่นเองนะคะ วิธีการลงสีก็ลงแบบนี้ไปเลยนะคะลงให้ทั่วนะคะชั้นด้านล่างเว้นโคนประมาณ1เซนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้ยังมี Product อยู่ในผมนะคะ45 นาทีผ่านไปนะคะสีเขาก็จะเห็นว่าเป็นขาวๆแต่จริงๆเราไม่ขาวนะคะเป็นสีติดส้มเวลาเราล้างออกมาแล้วนะคะ ล้างครีมออกแล้วก็จะเป็นสีส้มเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟอกซ้ำอีก1ครั้งนะคะเพื่อที่ให้ผมติดส้มน้อยที่สุดนะคะ หลายคนนะคะจะฟอก3ครั้งก็ได้นะคะแล้วแต่เส้นผมว่ามีการต่อต้านมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะสตาร์เอารูปบางส่วนมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเพื่อที่พอจะเป็นไอเดียได้นะคะและนี่นะคะเราก็ทำการฟอกครั้งที่2นะคะการฟอกครั้งที่2เนี่ยเราสามารถที่จะเช็ดน้ำยาออกสเปรย์ออกหรือว่าล้างออกก็ได้แล้วก็มาทำการฟอกซ้ำแบบเดิมอีก1ครั้งนั่นเองนะคะผสมบลีชถ้วยใหม่นะคะผสมสูตรเดิมใช้ถ้วยแบบ ล้างก่อนแล้วก็เอามาผสมใหม่นะคะ ใช้ bleach ประมาณ 30 กรัมนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจน 9% แบบนี้นะคะ อีก 60 ml แบบนี้นะคะ ถ้วยที่ 2 นะคะ เราก็สามารถทำได้ประมาณนี้เลย เวลาล้างออกเสร็จแล้วนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ระดับ 8 และ 9 ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้สว่างจนเกินไปนะคะ และก็ถ้าแบบที่ติดส้มเยอะๆนะคะ เราก็จะต้องฟอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ติดส้มเยอะๆคือฟอก 1 ครั้งนะคะ ฟอก 2 ครั้งติดส้มไม่เยอะมากนะคะ เราก็ใส่โทนเนอร์นะคะ เป็นสี silver ที่สตาร์เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ไว้เขาประมาณ 20 นาทีนะคะ ตัว Silver Mix ตัวนี้นะคะ เป็นสีออกเงินหรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ ใช้กับไฮโดรเจนเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆนะคะ 1.8% นั่นเองนะคะ สามารถที่จะทำสีออกมาเป็น Two Tone ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามกันเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ นี่คือวิธีการทำสี Two Tone นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องสี fade เร็วจนเกินไปแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวสไตล์จะแนะนำนะคะ นี่คือสีที่ได้นะคะ ถ่ายตรงอีกข้างหนึ่งนะคะ แสงน้อยก็จะได้สีอย่างที่เห็นนะคะ และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งไอเดียการทำสี Two Tone นะคะ ลูกค้าไม่ชอบทำสีทั้งหัวนะคะ ก็เราแนะนำให้เป็นสี Two Tone หรือว่าคุณผู้ชมที่อยากจะทำสีด้วยตัวเองนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะคะ เทคนิคนี้เป็นการทำสีแบบ ให้มันดูมีอะไรอยู่ด้านหลังด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เขาก็จะออกแบบหม่นเทานั่นเองนะคะ แล้วก็สีดำ มันก็จะเป็นโทนแบบนี้นะคะ เป็น two tone นะคะ ถ้าตรงแสงที่เยอะๆ เวลาเราถ่ายรูปเราก็จะเห็นสีชัดขึ้นนั่นเองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะ สมมุติว่าเรารวบผมขึ้นหรือว่ารวบมาทางด้านหลังนะคะ คุณก็จะได้สีแบบ two tone แบบนี้นะคะ ใครที่ชอบหรือว่าสนใจนะคะ ก็ลองทำตามดูได้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นช่างทำผมนะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำลูกค้าให้ทำสีแบบนี้ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ม้วนเป็นลอนใหญ่นะคะ ก็จะได้ลุคแบบนี้ หรือว่าใครที่จะ ทำเป็นผมตรงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรูปนางแบบด้านซ้ายมือตอนต้นคลิปนั่นเองนะคะ สีเขาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ผมดำมากๆก็สามารถที่จะทำได้ หรือว่าผมที่ผ่านการทำสีมาแล้วก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ทำตามสูตรที่สตาร์บอกนะคะ สีก็จะออกมาเป๊ะเวอร์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีผมดำมากๆนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ อาจจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะคะ ต้องเตรียมตัวนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ได้สีได้ดั่งใจนะคะ คุณก็จะต้องมีเวลานะคะ เพื่อที่จะให้สีทำงานได้เต็มที่นั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ ใช้ bleach ผสมกับผงฟอก ผสมกับไฮโดรเจน ผงฟอกกับ bleach ตัวเดียวกันนะคะ ผสมกับไฮโดรเจน 9% นะคะ ถ้าผมแข็งแรงมากๆ สามารถที่จะใช้ 12% ได้นะคะ แต่สตาร์ก็ไม่แนะนำให้ใช้ 12% นะคะ เริ่มจาก 9% ก่อนนะคะสำหรับผมที่แข็งแรงและไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนที่สำคัญอย่าลืมผสมเชื่อมแกนลงไปด้วยนะคะ ในทรีทเมนต์ทุกๆตัวที่เราใส่ลงไปจะช่วยบำรุงโครงสร้างของเส้นผมทำให้ผมไม่ขาดนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเราทำสีเสร็จผมยังสุขภาพดีอยู่ทำให้ผมเกิดความเป็นเงานั่นเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะนำไปบอกช่างให้ทำให้สี two-tone แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ วันนี้สตาร์ก็เอาเทคนิคดีๆมาบอกกับคุณผู้ชมว่า นี่คือสิ่งที่สตาร์ทำให้นางแบบ แล้วก็เขาก็happy มากๆนะคะ ที่ได้สีที่ถูกใจนั่นเองนะคะ วันหลังเดี๋ยวสตาร์จะมาบอกเทคนิคการ สีหม่นกับสีสว่างมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ใครมีคำถามสงสัยหรือว่างงยังไงไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆใน playlist ไม่ว่าจะเป็นวิธีการปิดผมขาวหรือว่าล้างผมดำให้เป็นสีสว่างแบบนี้นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ไปสังเกตการสำรวจหรือว่าไป check it out ได้นะคะ ใน playlist ต่างๆนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ใต้ช่องคำอธิบายนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่คอย support สตาร์แล้วก็คอยคอมเมนต์ดีๆ มาให้กำลังใจสตาร์นะคะสตาร์ก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ